ทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Alien ปะทะ Predator ไหมครับ มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะเก่าพอสมควรเลยนะครับ ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ย ผมน่าจะอยู่ประมาณป .สี่ ไม่ก็ป .ห้า นะ อีกทั้งยังเป็นหนังเรื่องแรกเลย ที่ทำให้ผมรู้จักเอเลี่ยนกับ Predator พอโตมาอีกนิด ก็ได้รู้จักอีกรอบว่าเอเลี่ยนมันไม่ได้ชื่อเอเลี่ยน ชื่อเผ่าพันธุ์ของมันคือซีโนมอร์ฟ ส่วน Predator มันก็ไม่ได้ชื่อ Predator ครับ ชื่อเผ่าพันธุ์ของมันคือยวจา ซึ่งในตอนนั้นหนังก็สร้างความเข้าใจผิดให้อย่างแรงเลยนะ ที่ทำให้ผมหรือว่าอาจจะคนอ่าอีกหลายๆคนคิดว่าสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยมันอยู่จักรวาลเดียวกัน แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับ ว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะบันเทิงเลยทีเดียวนะ อีกทั้งยังมีวลีที่ค่อนข้างจะติดหูตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ นั่นก็คือศัตรูของศัตรูคือมิตรข้า
ศัตรูแห่งศัตรูของข้า คือมิตรข้า
โอ้โหโคตรเท่อะอ่ะคือพี่ไม่คิดเหรอครับว่าศัตรูของศัตรูมันจะเป็นศัตรูของพี่อีกทีอะ อีกอย่างครับ ใครมันจะไปคิดว่ายวจา มันจะมา tag team กับมนุษย์เพื่อสู้กับซีโนมอร์ฟได้ เพราะว่าหนังเดี่ยวของยวจานี่คือแบบมันล่ามนุษย์เหมือนมนุษย์ล่าสัตว์เลยอะส่วนหนังเดี่ยวซีโนมอร์ฟภาคแรกนี่คือแบบซีโนมอร์ฟตัวเดียวแม่งเก็บเกือบทั้งยาน รอดมาแค่นางเอกอะนะ เออ แต่พอมาอยู่ในเอเลี่ยนปะทะ Predator เนี่ย แม่งแทบจะเป็นตัวโดนตัวหนึ่งเลยอะ และเนื่องจากกระแสของหนังนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชื้อไฟทำให้เกม Alien versus Predator ได้กำเนิดขึ้นมาหลากหลายเกม โดยเกมที่ผมเอามาเล่าในคลิปนี้จะเป็น Alien versus Predator ของปี สองพันสิบ ซึ่งถูกพัฒนาโดย Rebellion และจัดจำหน่ายโดย Sega เกมนี้จะมาในรูปแบบของ First Person Shooter และเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวละครทั้ง สาม ตัว ซึ่งตัวเกมจะแบ่งให้เล่นเป็น สาม เนื้อเรื่อง โดยผู้เล่นสามารถเล่นเนื้อเรื่องไหนก่อนก็ได้ อันประกอบด้วยเนื้อเรื่องของ Specimen หก ซึ่งเป็นเอเลี่ยนหรือ Xenomorph Rookie ซึ่งเป็นมนุษย์ และ Dark ซึ่งเป็น Predator หรือยัวจา gameplay ของแต่ละฝั่งก็จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ถ้าเป็นเอเลี่ยนก็จะปีนป่ายได้ค่อนข้างอิสระ อีกทั้งยังมีความรวดเร็วค่อนข้างสูง รูปแบบการเล่นโดยรวมจะเน้นการลอบเร้นเป็นหลัก แต่ด้วยความที่มันปีนป่ายได้อิสระนี่แหละครับ ความมึนหัวในการเล่นนี่บอกเลยว่ามาเต็มอะนะ พอเล่นจบคือแบบอยากจะอ้วกเป็นหมอปลาเลย ถ้าเล่นเป็นมนุษย์ก็จะเป็นแนว shooting เลยแหละครับ แต่ว่าจะเป็น shooting horror นะ คือคุณสามารถสู้กลับได้ แต่ความระทึกนี่มันก็จะมากเป็นเท่าตัว เนื่องจากคุณเป็นมนุษย์ มนุษย์นั้นอ่อนแอ และศัตรูที่คุณเจอ ก็มีแต่พวกตัวตึงๆทั้งนั้นน่ะ และถ้าคุณเล่นเป็น Predator คนที่ระทึกจะไม่ใช่คุณ แต่มันจะเป็นศัตรูที่มาเจอคุณมากกว่า คือคุณมีความคล่องตัวเหมือนกับซีโนมอร์ฟ อีกทั้งคุณยังมีพละกำลังและก็เทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่ามนุษย์ คือเป็นใครใครไม่กลัวบ้างวะ ด้านเนื้อเรื่องของทั้งสามจะเป็นการเล่าแบบคู่ขนานกันไป ซึ่งอาจมีจุดเริ่มต้นและจุดจบที่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จุดเริ่มต้นทั้งหมดเกิดจากทีมวิจัยของเวแลนด์ยูทานิ ที่นำโดย
Sir,
คาร์ลบิชอปเวแลนด์
begin.
ได้ค้นพบวิหารพีระมิดของยัวจาบนดาว บี จี สามแปดหก
A hundred thousand.
ซึ่งในเวลาเดียวกันก็ได้มีการจับซีโนมอร์ฟและราชินีของพวกมันที่ถูกค้นพบในวิหาร
Yes.
เพื่อทำการศึกษาเพิ่ม เติม
Begin the breaching procedure.
เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านี้ โดยคาร์ลบิชอปเวแลนด์กำลังดำเนินการขุดเจาะเข้าไปยังวิหาร ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการครอบครองเทคโนโลยีขั้นสูงที่อาจเจอในวิหารแห่งนี้ แต่ในระหว่างขุดเจาะเปิดวิหารก็เกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้ซีโนมอร์ฟได้หนีออกจากศูนย์วิจัย เป็นผลให้นาวิกโยธินอาณานิคม หรือ United States Colonial Marines เริ่มทำการเคลื่อนไหว อีกทั้งทางฝั่งของยัวจา ก็ได้ส่งสมาชิกทั้งสามเพื่อมาสืบหาต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด โดยเนื้อเรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เป็นมุมมองของ Specimen หก หรือตัวทดลองหมายเลขหก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ณ ห้องทดลองของเวแลนด์ยูทานิ ชายแก่คนหนึ่งได้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับมีโหลอะไรบางอย่าง ครอบเอาไว้ที่อกของเขา เขาชายตามองไปรอบๆ จนเจอกับชายอีกคนที่มีสภาพแบบเดียวกับเขา แต่ทว่าชายคนนั้นก็เริ่มชักกระตุก และมีอะไรบางอย่างทะลุออกมาจากอกของเขา สิ่งนั้นคือ Chestburster ตัวอ่อนของซีโนมอร์ฟ ชายแก่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาจึงตะโกนหาความช่วยเหลือ จนกระทั่ง Chestburster อีกตัวได้ทะลุออกมาดูโลก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เขาสิ้นใจ นักวิจัยเริ่มดำเนินการเก็บข้อมูล หลังจากตัวทดลองตัวสุดท้ายได้ถูกให้กำเนิดออกมา พวกเขาเข้าไปในห้องทดลองเพื่อทำการเก็บตัวอย่าง ขณะที่กำลังตรวจเช็คตัวอ่อนในโหล หนึ่งในนักวิจัยก็ได้เหลือบไปเห็นโหลอันหนึ่งที่ยังคงว่างเปล่า ซึ่งเป็นโหลของตัวทดลองหมายเลขหก เป็นตำแหน่งเดียวกับที่ชายแก่ ได้ให้กำเนิด
What happened to Specimen six?
มนุษย์ยูตัวน้อยขึ้นมา ทว่าความจริงก็ได้ปรากฏพร้อมความสยอง หลังจากตัวอ่อนหมายเลขหกออกมาจากอกชายแก่ มันก็ได้กลับเข้าไปในร่างอีกครั้ง เพื่อรอเวลาที่จะออกมาจากปากของร่างไร้วิญญาณนั้น นักวิจัยเห็นแบบนั้นจึงได้ถอยออกมาด้วยความกลัว พวกเขาต่างร้องเรียกให้เปิดประตู ทว่าดอกเตอร์โกลบก็ได้ทำการรมแก๊สในห้อง หวังให้นักวิจัยทั้งสองดับดิ้นพร้อมกับตัวอ่อนตัวนั้น แต่แล้ว
No, Doctor Rose.
เวแลน ก็กลับมาขัดขวาง
I want it alive.
เพราะว่าเขา
I like this.
รู้สึกถูกใจ Chestburster ตัวนั้น จึงสั่งให้ทำการประทับเครื่องหมาย
Send in the combat androids.
เพื่อจะนำมันเข้าสู่โปรแกรมหรือโครงการอะไรบางอย่าง
Mark it up for the
เมื่อ chestburster ตัวนั้นถูกจับได้ ก็ได้ทำการประทับตัวเลข เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า ต่อจากนี้และตลอดไป มันคือตัวทดลองหมายเลขหก เมื่อเวลาผ่านไป หมายเลขหกได้เติบใหญ่ จนกลายเป็นซีโนมอร์ฟตัวเต็มวัย ดอกเตอร์โกลบได้เข้ามายังในห้องขัง
Head in the direction.
เพื่อทดสอบความสามารถและความฉลาดของหมายเลขหก ในการทดสอบแรก คือทดสอบการตอบสนองทั่วไป
Track my hand.
โดยให้มองตามนิ้วของดอกเตอร์โกลบ จากนั้นจึงทำการทดสอบต่อไป โดยให้เดิน ปีนป่าย และกระโดดไปรอบๆ ต่อมาจึงทำการทดสอบโจมตีมนุษย์ตัวเป็นๆ มนุษย์ที่ไร้ทางสู้ จากนั้นสัญชาตญาณก็ได้สอนให้หมายเลขหกรู้จักการซ่อนตัวในเงามืด ด็อกเตอร์ได้ส่งกระสอบทรายเข้ามา ทั้งแบบตัวเปล่าและแบบติดอาวุธ หมายเลขหกทำการโจมตีทุกอย่างที่เข้ามา จนจบการทดสอบ ทว่านางพญาก็ได้ส่งสัญญาณให้ซีโนมอร์ฟตัวอื่นๆหลบหนีจากการกักขัง หมายเลขหกจึงพยายามหนีทางช่องลม แต่ดอกเตอร์โกลบที่จับตาดูอยู่ ก็ทำการรมแก๊สยาสลบในช่องลมที่หมายเลขหกกำลังใช้หนี หมายเลขหกกลับมาสู่การจองจำอีกครั้งหนึ่ง
For you.
ดอกเตอร์โกลบพูดกับหมายเลขหก
Please,
ว่าการหนีไม่ใช่ตัวเลือก
it again.
อย่าได้หมายลอง ทว่าในขณะที่กำลังสั่งสอน จอมอนิเตอร์ก็แสดงให้เห็นว่าเวแลนกำลังจะเข้าไปยังวิหาร แต่กลไกบางอย่างของวิหารทำให้เกิดการระเบิดของคลื่น อี เอ็ม พี ส่งผลให้ระบบพลังงานเกิดการขัดข้อง
Excuse
จึงนำไปสู่การหลบหนีของเหล่าซีโนมอร์ฟ ดอกเตอร์โกลบที่เห็นว่าความซวยกำลังมา ก็ได้สับตีนแตกออกนอกห้อง โดยที่ยังขังนักวิจัยอีกคนในห้องกับหมายเลขหก หมายเลขหกสังหารนักวิจัยคนนั้น และอาศัยช่องลมในการเดินทางไปแต่ละห้อง จากนั้นจึงไปทำลายระบบคุมขัง ทำให้ซีโนมอร์ฟตัวอื่นหลุดจากพันธนาการ และอาละวาดทั่วทั้งฐาน ถึงแม้จะมีทหารเข้ามาควบคุมพื้นที่ แต่ก็ไม่สามารถหยุดเครื่องจักรสังหารเหล่านี้ได้ บางคนกลายเป็นศพ บางคนกลายเป็นร่างสำหรับฟักตัวอ่อน และแล้วซีโนมอร์ฟตัวราชินี ก็ได้ส่งสัญญาณให้ตัวอื่นมาปลดปล่อยตัวเอง ซึ่งหมายเลขหกก็ทำลายระบบคุมขังของราชินี ทำให้ราชินีหลุดออกมาจากพื้นที่คุมขัง และหนีไปจากฐานพร้อมกับเหล่าลูกหลานของนาง เพื่อหาพื้นที่อื่นที่เหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์ต่อไป เมื่อฐานควบคุมซีโนมอร์ฟแตก นาวิกโยธินอาณานิคมก็ได้เข้ามาทำการกวาดล้างซีโนมอร์ฟที่เริ่มแพร่กระจาย ทางราชินีได้เจอพื้นที่ที่เหมาะสม สำหรับการสร้างรังและแพร่พันธุ์เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพื้นที่นี้เป็นนิคมสำหรับทำเหมือง มีชื่อว่า เฟรย่าโปรสเปก ซึ่งเป็นนิคมที่ก่อตั้งโดยบริษัทเวแลนด์ยูทานิ ส่วนหมายเลขหกก็ได้ทำการออกไปแพร่พันธุ์ และกำจัดผู้บุกรุกที่กล้ามาเยือนถึงถิ่นตามคำสั่งของราชินี หมายเลขหกเข้าไปยังพื้นที่เหมือง เพื่อทำการกำจัดมนุษย์ที่กำลังกวาดล้างพรรคพวกและตั้งแนวป้องกัน ไม่ว่าพื้นที่จะเข้าถึงยากแค่ไหน แต่ชีวจักรกลตัวนี้ก็สามารถซอกซอนได้ทุกพื้นที่เพื่อกวาดล้างเหยื่อของมัน เมื่อกำจัดทุกภัยคุกคามในเหมือง หมายเลขหกก็ได้ไปยังพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นฐานที่มั่น ของเหล่านาวิกโยธินอาณานิคม ถึงเหล่ามนุษย์ จะทำการวางแผนเพื่อจับกุมและกำจัด แต่หมายเลขหกก็สามารถรอดพ้นไปได้ และทำการสังหารทุกอย่างที่มันเจอ พร้อมกับทำลายระบบป้องกันของฐาน จากนั้นจึงกลับรังตามคำสั่งของราชินี หลังจากนั้นหมายเลขหกก็ได้ไปวิหารประลองที่ยุวจาได้สร้างขึ้น ทว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่เหล่ามนุษย์ ใช้เป็นพื้นที่ในการศึกษาอารยธรรมต่างดาว ทว่าหมายเลขหกได้ทำการกวาดล้างและกำจัดทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเหล่ามนุษย์พวกนั้น จนเมื่อเข้าไปในพื้นที่ประลองเหล่านักล่ารุ่นใหม่หรือว่ายังบลัด ก็ได้มาถึงที่หมายก่อนแล้วสองตัว หมายเลขหกกับซีโนมอร์ฟตัวอื่นได้ทำการรุมโจมตีนักล่าทั้งสอง แม้ว่าเทคโนโลยีของยุวจาจะล้ำสมัยแค่ไหน แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ โดยจำนวนที่มากกว่าของซีโนมอร์ฟ ทำให้นักล่ารุ่นใหม่ทั้งสองได้สิ้นชีพเป็นที่เรียบร้อย แต่หลังจากนั้นไม่นาน Elite Predator หรือนักล่ารุ่นใหญ่ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเข้าต่อสู้กับหมายเลขหกแบบตัวต่อตัว ด้วยความชำนาญการศึกของนักล่ารุ่นใหญ่ ทำให้การต่อสู้นี้ค่อนข้างจะตึงมือหมายเลขหก ในขณะที่นวดจนได้ที่และกำลังจะเผด็จศึกนักล่า หมายเลขหกก็ได้ถูกปัดป้อง และกำลังจะเป็นฝ่ายปราชัย ทว่าด้วยความประมาทของนักล่า ก็ทำให้หมายเลขหกสวนคืนที่จุดตาย และพลิกล็อกเป็นฝ่ายอยู่รอดต่อไป ในขณะที่นักล่ากำลังนอนเจ็บจากบาดแผลฉกรรจ์ หมายเลขหกก็ใช้ facehugger สำหรับฝังตัวอ่อนในร่างกายของนักล่าตัวนั้น เมื่อการต่อสู้จบลง หมายเลขหก ก็กลับไปยังรังของตัวเอง แต่ในระหว่างทางก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น อาการอัมพาตในช่วงชิงการเคลื่อนไหวของหมายเลขหกไป สาเหตุของอาการนี้มาจากการระเบิดอย่างปริศนา ซึ่งนำไปสู่การตายของราชินี ในขณะที่หมายเลขหกกำลังนอนคุดคู้จากอาการอัมพาต ทีมทหารของเวแลนด์ที่ออกมาสำรวจก็ได้จับตัวหมายเลขหกไปแบบเป็นๆเพื่อใช้ในการศึกษาต่อตามคำสั่งของเวแลนด์ เมื่อยานถึงสถานีอวกาศก็ได้ลงจอดเทียบท่าทว่าหมายเลขหก ก็ได้ทำการกำจัดทุกคนในยาน และลงหลักปักฐานสร้างรังในสถานีอวกาศแห่งนี้ พร้อมกับลอกคราบเพื่อสถาปนาตัวเองกลายเป็นราชินีองค์ใหม่อย่างเต็มตัว เป็นอันจบเรื่องราวของตัวทดลองหมายเลขหก ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับในเนื้อเรื่องของทางฝั่งเอเลี่ยนส่วนเนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับผมแต่ว่าอาจจะช่วงกลางๆปลายๆธันวานะครับผมเพราะว่า ช่วงตลอดเดือนพฤศจิกาแล้วก็ช่วงต้นของธันวาเนี่ยค่อนข้างจะคิวแน่นประมาณหนึ่งเลยนะครับผมก็ในตอนที่ไม่มีคลิปยาวลงเนี่ยจะพยายามหาคลิป short มาลงให้ได้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังคงรอแล้วก็สนับสนุนติดตามผลงานผมมาตลอดเลย นะครับผม ยังไงก็สุขสันต์วันฮาโลวีนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ